สวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผมนะฮะ Money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการถอนในของตัวแอปที่ผมได้รีวิวไปนะครับ เข้าในของ True Money Wallet นะ ก็ในของตัวแอปที่ผมรีวิวไปก็จะเป็นแอป Happy Fruit นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการนะครับที่ยังไม่มียอดเงินเข้านะครับ ถ้ามันเข้ามันก็จะขึ้นมาในของตัวนี้เนาะ และผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่าประวัตินะครับหรือว่าเงินของผมนะฮะมีอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็คือมีอยู่ทั้งหมด สามพันสี่ร้อยสี่ บาทนะครับ ถ้าผมถอนมามันก็จะเข้ามาเพิ่มนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในของตัวแอปหาเงินฟรีกันเลยนะครับ ในตอนนี้นะครับก็มาในของตัวแอปละก็มันจะขึ้นมาในของหน้านี้เลยนะครับ ผมมีอยู่ประมาณ สาม บาทนะครับ ถ้าจะถอนก็ถ้าเมื่อกี้ผมมีทั้งหมด สามพันสี่ร้อยสี่ บาทใช่ไหม ผมถอน สาม บาทมันก็จะได้ สามพันสี่ร้อยเจ็ด บาทนะครับ แต่ในของการทำงานในของตัวแอปนี้นะครับ เรามาก่อนนะครับ ว่าในของตัวแอปนี้ใครที่จะโหลดมาเล่นด้วยกันนะก็สามารถโหลดได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ในการโหลดแอปเอาไว้ใต้คลิปแล้วกัน แล้วก็ในของวิธีในการสมัครหรือว่าวิธีในการทำงานต่างๆ ก็สามารถไปดูได้นะ จริงๆอ่ะเราไม่จำเป็นต้องไปดูก็ได้นะครับ แค่เราทำการโหลดเข้ามานะครับ ก็เล่นตามปกติเลยมาเล่นง่ายๆอยู่แล้ว มันไม่ได้ยากตรงไหนหรอกนะครับ ก็แค่ให้เราทำการกดผสมผลไม้แค่นี้เองนะฮะ กดเข้าไปแค่นี้เองนะฮะ แค่นี้เองนะฮะ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีทั้งหมดสามเมนูแค่นี้นะครับ เมนูกระเป๋า แล้วก็เมนูในการเชิญเพื่อน และเมนูภารกิจเจ็ดวันนะ แต่ภารกิจเจ็ดวันนี้ไม่ค่อยแนะนำให้ทำเท่าไหร่ เพราะว่ามันยากนะครับ ส่วนเมื่อกี้นะครับที่มันขึ้นมาให้ผมถอนเงินก็คือมันจะอยู่ในของเมนูในการเชิญเพื่อนนะครับ ก็ให้เราทำการกดเข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าเรากดเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็อันนี้มันก็จะขึ้นมาให้ผมถอนเงินเหมือนเมื่อกี้เลยเห็นไหมอืม ก็ทำการกดถอนได้เลยนะสำหรับใครที่จะเชิญเพื่อนนะครับ ก็กดไปที่เชิญได้เลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ ปึ๊บนะแล้วรอนะครับรอนะครับ แป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะขึ้นมาแล้วก็ให้เราทำการกดไปที่คัดลอกลิงก์ไปได้เลย แล้วก็เอาลิงก์ของเราเนี่ยไปให้เพื่อนๆนะครับ ที่สนใจมาหาเงินฟรีไปด้วยกัน แล้วก็มาทำการ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านจากลิงก์ของเรา แล้วก็ทำการเชิญเพื่อนเสร็จละนะครับ แต่ว่าคนที่เราเชิญนะครับ อ่าอย่างเช่นว่าผมเชิญพี่นะครับ หรือว่าผมเชิญคนอื่นเนาะอ่าคนนั้นนะครับต้องทำการดูวิดีโอหรือว่าดูโฆษณานะครับ ให้ครบขั้นต่ำ ยี่สิบ ครั้ง หรือว่า สามสิบ ครั้งนะ ผมถึงจะได้เงิน หนึ่งจุดห้า บาทตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนคนที่ผมเชิญไปเขาไม่ได้ดูวิดีโอหรือว่าไม่ได้ดูโฆษณาครบ ยี่สิบ ครั้งนะครับ ผมก็จะไม่ได้รับเงินนะครับ ซึ่งตรงนี้มีหลายๆคนเขา เรียกว่าเชิญเพื่อนไปแล้วทำไมไม่ได้เงินนะครับ เนื่องจากว่าเขาถามมาเยอะมาก แต่ว่าในตรงตรงนี้ในการเชิญเพื่อนอ่ะ คนที่เราเชิญน่ะเขาต้องดูโฆษณาด้วยนะครับ จะมีจำนวนในการดูโฆษณาก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับประวัตินะครับ เพื่อนคนที่เราเชิญว่าเขาดูโฆษณาหรือไม่ได้ดูโฆษณาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมผมเชิญเพื่อนไปแล้วประมาณสิบเอ็ดคนใช่ป่ะจริงๆผมได้ผมต้องได้เงินประมาณอ่ายี่สิบกว่าบาทแล้วใช่ไหมแต่ว่าเพื่อนคนที่ผมเชิญไปอ่ะเขาแค่อ่าดูโฆษณาสิบสี่ครั้งอ่าตรงนี้นะครับไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านเงื่อนไขผมก็เลยไม่ได้รับเงิน นะครับ ส่วนคนที่ดูโฆษณาผ่านเงื่อนไขก็มีแค่สองคนเองนะครับผมก็เลยได้รับแค่สามบาทนะครับก็คือ หนึ่งจุดห้า บาทนะครับก็สองคนก็สามบาทเนาะ เห็นปะนี่ครับส่วนคนอ่าหลายคนที่เขาอ่าดูไม่ถึงนะครับผมก็เลยไม่ได้รับเงินเห็นปะมันก็มีประมาณนี้นะครับในการเชิญเพื่อนนะครับโอเคเรามาทำการถอนเงินกันเลยดีกว่านะครับกดเข้าไปรับรางวัลนะฮะ ว่าในของตัวแอปนี้ได้รับจริงหรือเปล่านะครับก็กดไปที่ถอนนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับก็ทำการถอนเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนประวัติการถอนของทุกคนนะครับก็จะอยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับนี่เห็นปะตรงนี้นะครับที่ผมขีดเอาไว้ให้นะครับ เห็นปะเงินเข้าแล้วเห็นไหมนี่สามบาทนะครับที่ผมถอนไปเห็นปะเข้ามาแล้วเห็นปะมันแจ้งเตือนเลยถอนปุ๊บได้รับปักนะครับไวมากนะครับ แค่เราทำการเชิญเพื่อนนะบอกว่าอ่ามีแอปในการเล่นเกมนะครับอ่าหรือว่าเล่นเกมนั่นแหละนะครับดูวิดีโอได้รับเงินเนี่ยฮะเอาไปให้เพื่อนนะครับเพื่อนทำการเล่นแค่นี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ประวัติในการถอนของผมนะครับ ถ้าเพื่อนคนนั้นมาเล่นด้วยกันก็จะได้รับเงินนะครับเอาไปแชร์ลงในกลุ่มหรือว่า Facebook อะไรประมาณพวกนี้เออ ให้เขาบอกว่ามาเล่นเกมนะครับดูวิดีโอรับเงินได้นะครับนี่ก็มีแค่นี้การเชิญเพื่อนมันเชิญไม่ค่อยยากหรอกเอาไปแชร์ในกลุ่มเฟซอะไรประมาณพวกนี้ ก็เอาไปแชร์นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับส่วนเพื่อนคนที่เราแชร์เราก็ไปบอกเขาว่าเขาต้องดูโฆษณาให้ครบอ่ายี่สิบครั้งนะเขาถึงจะได้รับเงินนะฮะ ก็ถ้าเขาดูไม่ครบเขาก็จะไม่ได้รับเงินนะครับก็มีแค่นี้นะครับถ้าเขาดูครบเราก็ได้รับเงินเขาดูครบเขาก็ได้รับเงินวินวินกันทั้งสองคนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในของ True Money Wallet กันนะครับที่ผมได้รับเงินมาเห็นปะจำนวนเงินขึ้นแล้วมาใช่ไหมเมื่อกี้จริงๆทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันขึ้นมาตรงที่หน้าจอแล้วเนาะ ส่วนรายการที่เมื่อกี้ที่ผมถอนนะครับถอนปุ๊บได้รับปักเห็นปะสามบาทนะครับเห็นไหมได้รับไงไวมากนะครับ อ่าไวมากถอนปุ๊บได้รับปักเลยไม่จำเป็นต้องรอนานนะครับในของตัวแอปนี้นะครับอ่าถ้าใครจะถอนก็แนะนำว่าให้ถอนอ่า จำนวนขั้นต่ำก็คืออย่าถอนเยอะนะครับถอนประมาณสิบบาทสามบาทเนี่ยสองบาทสามบาทเนี่ยได้ปุ๊บก็ถอนเลยนะครับไม่ต้องรอถึงหนึ่งร้อยเดี๋ยวมันอาจจะไม่จ่ายนะครับเพราะว่าหนึ่งร้อยมันเก็บนานไงนะครับได้เท่าไหร่ก็ถอนไปเลยนะครับ นี่วันนี้ผมก็จะมาถอนให้ทุกคนดูนะครับก็ถือว่ามันจ่ายเหมือนเดิมแล้วก็จ่ายไวด้วยนะครับ ในของตัวแอปกระเป๋านี้นะครับก็เป็นในของตัวแอปเช็คอินล็อกอินต่างๆเนาะนี่ ก็จะมีภารกิจนี่เห็นปะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแต่เราต้องเก็บเพชรด้วยนะ มีแค่นี้เอง ส่วนใครที่ไม่เข้าใจในของเมนูต่างๆนะครับ ก็ไปดูคลิปแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปที่ผมอธิบายแบบรายละเอียดคลิปแรกนะครับ เอาไว้ใต้คลิปแล้วกัน ถ้าใครไม่เข้าใจในของเมนูต่างๆนี้ก็ไปดูได้นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ไปดูได้สำหรับวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกัน ใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้นะครับ จะกดลิงก์จากใต้คลิปไปโหลดได้เลยนะครับ เร็วทันใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกดติดตามรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก money PS ด้วยนะครับ และช่วงนี้ฝนตกด้วย อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองดีๆด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ